วันนี้เป็นเช้าของวันที่ 28 ธันวาคม 2566 นั่นเพื่อน โอ้ฝูงวัวฝูงใหญ่เลยเพื่อนตอนนี้ กำลังเดินกินหญ้าอยู่รอบๆถนนนั่นเพื่อนตรงนี้ ถนนกลางทุ่งนาอีกแล้ววันนี้ มาเจอฝูงวัวฝูงใหญ่อีกแล้วเพื่อนๆ โอ้เยอะมากเลย เต็มไปหมดเลยเพื่อนวันนี้ กำลังกินหญ้าอยู่รอบๆถนนเนาะเป็นถนนตัดผ่านทุ่งนาเหมือนเดิมตรงนี้เพื่อนนี่ กำลังเดินข้ามถนนมาจากอีกฝั่งหนึ่งเนาะนู่น
เจ้าเฮ้ย
โอ้มาจากไหนเต็มไปหมดเลยเยอะขนาดนี้เนาะ โอ้โห เยอะมากเลยเพื่อนวัวเยอะมาก
เป็นไง
โอ้มองไปทางไหนก็เห็นแต่วัวนะนี่
ข้าไปเกียร์
นู่นฝั่งนู่นก็มีเยอะแยะเลยเพื่อนนู่น โอ้โหวัวเยอะมาก วัวเยอะเต็มไปหมดเลยตอนนี้ ตรงนี้วัวเยอะจริงๆเพื่อนนี่ โอ้มีทั้งนก กระยางนกอะไรเต็มไปหมดเลยเพื่อนมีนกหลายอย่างนี่เดินหากินหากิน ตามฝูงวัวเนาะ นี่วัวกำลังเดินข้ามถนนมาแล้วตอนนี้ เขาก็จะมาข้ามเพื่อนมาข้ามถนนตรงนี้เป็นประจำเนาะ พูดไปพูดมาจะก็พูดเขมรอีก <laughs> วัวกำลังจะเดินข้ามถนนอีกแล้วตรงนี้ เต็มไปหมดเลยวัวฝูงใหญ่เนาะนี่ โอ้ กล้องมองชัดหรือเปล่าเนาะตอนนี้ โอ้ทำไมวัวเยอะขนาดนี้เพื่อนนี่ เดี๋ยวลดลงนิดนึงขยายเยอะเกินไปเนาะ มองไม่ชัดเพื่อน โอ้โห เต็มทุ่งนาหมดเลยตอนนี้ มองไปทางไหนก็เป็นฝูงวัวหมดเลย ไม่รู้กี่ตัวเป็นหลายร้อยตัวมั้งเพื่อนนี่มองไปเต็มไปหมดเลย ใส่จะหลายร้อยตัวเพื่อน แถวทุ่งนาแถวนี้มองไปทางไหนก็มีแต่วัวเต็มไปหมด เดินข้ามถนนมาอีกแล้วนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆเพื่อนๆโอ้ยฝูงวัวเยอะ บรรยายไม่ถูกฝูงวัวเยอะเกินเนาะ รู้มาจากไหนต่อจากไหนเนาะ หลายหมู่บ้านมารวมกันหรือเปล่าตรงนี้ พิกัดก็ตำบลนาดีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เพื่อน เป็นเขตห่างไกลจากตัวเมืองเพื่อนตรงนี้ วัวเยอะเพื่อนบริเวณตรงนี้ทุ่งนากว้างใหญ่เพื่อนไม่รู้กี่ไร่เนาะเยอะมากเลย มองไปทางไหนก็เป็นทุ่งนาเห็นแต่วัวเต็มไปหมดเลยเพื่อน เราอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศจริงๆเนาะนี่ โอ้เยอะมากเพื่อนเยอะมาก ข้ามถนนมาอีกแล้วข้ามมาอีกแล้วกำลังขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆข้ามมาเรื่อยๆ ข้ามมารวมกันตรงนี้เรื่อยๆโอ้ยังมาไม่หมดยังอยู่ฝั่งนู้นอีกเยอะเลย เดินข้ามมาเรื่อยๆเดินตามกันมาเรื่อยๆ มาอยู่ตรงนี้ทำไมวัวฝูงนี้ไม่ตกใจนั่นเพื่อนเขาไม่ตกใจเลยเนาะ ยืนถ่ายใกล้ๆได้เนาะวันนี้ ยืนถ่ายใกล้ๆได้เนาะเพื่อนขึ้นมาอีกแล้ว ขึ้นบนถนนใหม่แล้วข้ามถนนใหม่อีกแล้วตอนนี้ถนนเล็กๆนั่นเพื่อนเป็นทางคอนกรีต ตัดผ่านทุ่งนาเนาะ ข้ามมาอีกแล้วขึ้นมาเรื่อยๆ ข้างหลังก็เดินมายังไม่ทันก็อยู่เต็มหมดเลยทุ่งนาฝั่งนู้นก็มีเพื่อนยังข้ามมาไม่หมด โอ้เยอะมากเพื่อนนี่ข้ามมาเยอะมาก ข้ามมารวมกันตรงนี้เยอะ โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เยอะมากเลย เราพูดได้คำเดียวว่าเยอะนั่นเพื่อนเยอะจริงๆ อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ ตรงนี้จริงๆนั่นเพื่อนสดๆเนาะ มันเยอะจริงๆเพื่อนเราถ่ายไม่หมดเนาะเยอะมาก โอ้โหหลายร้อยตัวเพื่อนเยอะมาก ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มีข้างหลังคนถ่ายก็มีตอนนี้ ฝูงวัวฝูงใหญ่เพื่อน ฝูงนกก็หากินไปตามฝูงวัวเพื่อน บรรยายไม่ถูกแล้วตอนนี้ ตื่นเต้นวัวเห็นวัวเยอะตื่นเต้นมากบรรยายไม่ถูกคนถ่ายคลิปบรรยายไม่ถูกแล้วตอนนี้ ข้ามถนนมาเรื่อยๆเพื่อนเริ่มข้ามมาเรื่อยๆ ข้างหลังก็เดินมายังไม่ถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของถนนยังมีอยู่เพื่อน ค่อยๆเดินตามมาเรื่อยๆฝั่งนู้นยังมีอยู่ เดี๋ยวเขาก็ทยอยเดินข้ามมาหากันทั้งหมดนี่แหละเพื่อนมารวมกันตรงนี้นี่ กล้องเร็วเกินไปอาจจะมัวนิดหนึ่งเนาะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนเนาะเพื่อน ตอนนี้วัวก็กำลังกินหญ้าอยู่เนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนบ้านนอกด้วยเพื่อนๆ เอาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ฝูงวัวฝูงใหญ่มากเพื่อนๆ